โอ้ พริกกะปิ หมู ผักชีค่ะ คะน้าน้อยค่ะ ลวก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออยเอ๋อ channel นะคะ มื้อนี้มาพ้อกับออยอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ออยจะพาทุกคนมากิน ต้มมาม่าหมู หมูชิ้นค่ะ บ่แม่นหมูสับเด้อ ต้มมาม่าค่ะ รสสุกี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่ ใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีอิหยังเกาะ กะปินำค่ะ มีพริกสดด้วย มะระ ผักชีค่ะ แล้วก็อันอิหยังเกาะ หอมลวก แล้วก็คะน้านะคะ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะทุกคนค่ะ เข้ากับบรรยากาศอันหนาวๆลมๆค่ะ หนาวหลายก็บ่มักเนาะค่ะเนาะ หน้ามันลอก ผิวมันแห้ง เวลาหน้าหนาวมานี่ เป็นลอกๆโลด มาม่ารสสุกี้ค่ะ มันเด่นใส่หน้ามั้งค่ะนี่ นั่งกินอยู่ในบ้านค่ะมื้อนี้ อยู่ในบ้าน กินข้างนอกบ่ได้ มันลมแฮงแฮง นี่ค่ะ ลูกชิ้น โอ้ แซ่บอย่าบอกไผค่ะ หมู พริกก็มีค่ะ เอา บรรยากาศทางพุ้นเป็นจั่งใดนะคะ หนาวมันสิหนาวฮอดมื้อใดนี่ นี่ค่ะ พริกกะปิ แบบจวด นี่มันของอร่อย <laughs> เสียงลมมันค่ะ ผักชีค่ะ มื้อนี้ออยว่าสิกินอันปิ้งส้ม ปิ้งไว้ บ่ได้กินจ้อยค่ะ หมากิน <laughs> หมาแม่ลูกอ่อน มันหิวค่ะ ทั้งๆ ที่ออยเกลือข้าวมันแล้ว โอ้ เข้าบรรยากาศอีหลี ค่ะสิซื้ออันข้าวโพดมาปิ้ง นั่งทางนอกก็บ่ได้ค่ะ มันลมแฮง คะน้าน้อยค่ะ ลวก อันนี้คะน้าใบหยิก มะระ มะระค่ะ มะระนะ บ่แม่นมรณะเด้อค่ะ <laughs> นี่ หอมลวกหวานหวานค่ะ ออยมักลวก ซดฮ้อนๆ แซ่บ มาซดฮ้อนๆ นำกันเด้อค่ะ แซ่บ หมู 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 หมูอุดๆ ค่ะ เผ็ด บักอย่างแซ่บค่ะ บ่ได้เอากระดาษมานะคะ แซ่บค่ะทุกคนค่ะ ซดฮ้อนๆ ดูเส้น ออยก็ไปละค่ะ ออยก็ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมค่ะ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ออยค่ะ ออยก็ฝากเป็นกำลังใจออยนำแน่ กดติดตามช่องของออยนำค่ะ ไปกดติดตามเพจออยพร้อม ออยเอ๋อแฟนเพจนะคะ เพื่อให้ออยได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับมื้อนี้ออยขอตัวลาไปก่อน มื้อหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย